ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มากันมืดฟ้ามัวดิน มากันมืดฟ้ามัวดิน ปรากฏการณ์วินมอเตอร์ไซค์ต่อคิวรอรับส่งแฟนบอล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์การแข่งขันที่คนไทยหลายคนต่างรอคอย ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูล เดอะแมตช์บางกอกเซนจูรี่คัพ 2022 ที่เริ่มการแข่งขันในวันอังคารที่ 12 กรกฎาคมนี้ เวลา 20 นาฬิกา ทั้งนี้มีรายงานว่า 15:50 น.ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างจากหลายพื้นที่ต่อคิวรับผู้โดยสารเดินทางโดยรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหง เพื่อไปชมศึกแดงเดือดระหว่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลที่สนามราชมังคีฬาสถาน ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างประจำจุดดังกล่าว บอกว่าโดยปกติจุดนี้มีผู้ให้บริการประมาณ 30 คน เมื่อมีคอนเสิร์ตหรือการแข่งขันฟุตบอลแมตช์สำคัญ ประชาชนมักต่อวินมอเตอร์ไซค์เพื่อไปสถานที่จัดงานจำนวนมาก ทำให้ผู้ที่ให้บริการจากหลายพื้นที่มารวมตัวกันที่นี่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtopic.com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ